สงขลาบ้านของผม ครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่ฮอตใช้ได้นะครับ เพราะมีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนกันมากมาย ครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความพร้อมที่จะพัฒนาบ้านของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น เรายังมีการต้อนรับอย่างอบอุ่นและบรรยากาศที่เป็นกันเอง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรายังฝากรอยยิ้มและความประทับใจให้ทุกคนอีกด้วย เริ่มจากคนที่มีอายุมากที่สุดก่อนเลย คุณยายถนนนางงาม ยายแกชอบทำงานฝีมือที่มีความปราณีต ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆเนี่ย คงทำงานสวยๆแบบนี้ไม่ได้ และยังมีของกินที่คอยเลี้ยงเพื่อนบ้านตั้งแต่สมัยก่อตั้งสงขลาใหม่ๆ จนถึงตอนนี้เลยนะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยจึงพากันมาเยี่ยมคุณยายอย่างไม่ขาดสาย
รสชาตินะครับก็ยังเป็นนางงามคนเดิมเลยอร่อยมาก
เช้าๆสดใสแบบนี้เหมาะที่จะมาทำบุญไหว้พระกับครอบครัว คงต้องนึกถึงพระพุทธมงคลมหาราช พระพุทธรูปปางห้ามญาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ หล่อด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์ สูง 19.9 เมตร หนักกว่า 200 ตัน ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากพระพุทธรูปที่เด่นเป็นสง่าแล้ว รอบๆเนี่ยยังมีศิลปกรรมที่สร้างอย่างวิจิตร และที่สำหรับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ถ้าลองเดินออกมาอีกนิด คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองสงขลาอีกด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเสาหลักของครอบครัวของเรา ก็ต้องพูดถึงแหล่งเศรษฐกิจที่หาเลี้ยงปากท้อง คุณลุงตลาดกิมหยง ตอนเช้าๆเนี่ย ลุงแกเป็นแค่ตลาดสดธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่ถ้าสายหน่อย จะเป็นตลาดที่เรียกได้ว่า มีตั้งแต่ไม้ขัดฟันยันเครื่องบินเจ็ตเลยทีเดียว เป็นแหล่งศูนย์รวมเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด น้ำตกโตนงาช้าง เป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยงามในภาคใต้ ที่นี่มีทั้งหมด 7 ชั้น ชั้นที่มีชื่อเสียงคือชั้นที่ 3
ระยะทางที่ขึ้นมาเนี่ยครับสูงแล้วก็ชันมากแต่พอได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็คุ้มกับความงดงามที่ได้เจอครับผม
หากต้องการเดินชมน้ำตกให้ครบทุกชั้น ต้องเดินเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร ซึ่งทางเดินเนี่ยจะค่อนข้างชันแล้วก็ลำบากสักหน่อยนึง แต่ถ้าถึงจุดหมายแล้วแล้วก็ ความเหน็ดเหนื่อยนั้นคุ้มค่ากับความสวยงามที่ได้เห็นจริงๆครับ เพลินเช้าไปแล้วเรามาเพลินกันแบบเย็นๆที่ตลาดน้ำคลองแห ตลาดน้ำเปิดใหม่สไตล์โบราณ เป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ บรรยากาศสบายๆริมน้ำสามารถเดินชมได้ไม่มีเบื่อ ภาชนะที่ใช้ก็เป็นแบบอนุรักษ์นิยม ทั้งไม้ไผ่ เครื่องปั้นดินเผาลวดลายแปลกตา
นี่ครับแค่วัสดุที่ใช้ใส่เนี่ยก็เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติไปในตัวด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
ฟ้าแดงอมม่วงบอกเวลาว่าใกล้ค่ำแล้ว อากาศเริ่มเย็นสบาย ลมพัดโชยอ่อน หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับบรรยากาศที่เงียบเหงา ขอแนะนำถนนคนเดินขนาดย่อมอีกที่ ทุกๆสุดสัปดาห์ พ่อค้าแม่ค้าทั้งที่มีร้านประจำหรือว่าร้านรถเข็น จะรวมตัวกันอย่างคลึกครื้น และแน่นอนว่าผู้คนที่เดินทางจากต่างแดนก็มาเที่ยวชมด้วยเช่นกัน หากคุณต้องการของกิน ที่นี่มีให้ หากคุณต้องการเสื้อผ้า ที่นี่ก็มีให้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่แหละครับ ครอบครัวของผม อาจจะดูวุ่นวายไปบ้าง แต่ทุกๆคนก็กำลังปรับและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อาจจะดูว่าผมโม้นะ แต่การพัฒนานี้ก็เป็นที่พึงพอใจของทุกคน แถมเดี๋ยวนี้ยังค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกด้วยแน่ กาลเวลาเดินไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าพวกเราก็ก้าวเดินตาม แต่ละคนแต่ละที่ต่างก็พยายามปรับปรุงตัว อาจดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ก็สอดประสานกันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ละจังหวะค่อยๆร้อยเรียงกันเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะ ท่วงทำนองที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง